นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโห
ปัจจโย
โหตุ
มาถือเอาเด้อบาทเด้อผู้ใดสิถือตัวใดก็ถือมา
ไปแมวครับ
ปัญญาสิถือเอาอย่างปัญญาเนี่ยปัญญาถือจักอย่างเลยมา
เออยกไปให้ละ
คือผมพูดนี่เป็นยังปัญญาเนี่ยสิขนาดนี้
แนวมักไปไง
สิไปนั่งหมองเก่าก็นั่งบ่มีหยังเรื่องสิป้าว่าเออเพิ่นเลื่อนเก้าอี้มาให้นั่น
เออนั่งลง
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
ยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโน
โนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคัน
หาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากัน
เจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ปิยชนา
ปิยช
นัง
ยจนานัง
สัพพสัตตา
สัพพสัตตา
นัง
ทีครตัง
ทีหตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหา
ภัตตาหาร
จตุปัจจัยไทยทา
ปัจจุปัจจัย
ไทยทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสง
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสง
ขอพระภิกษุสงฆ์
ฆ์ โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัยไทยทา
จตุปัจจัยไทยทาน
น ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์ เพื่อความสุ
เพื่อความสุข
ข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ของข้าพเจ้าทั้งหลา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้าทั้งหลา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศ
ล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
มีคุณพ่อสมศรี
คุณพ่อสมศรี
คุณแม่นาง
คุณแม่นาง
พ่อใหญ่จู
พ่อใหญ่จู
แม่ใหญ่ป้อ
แม่ใหญ่ป้อ
พ่อใหญ่ทองอิน
พ่อใหญ่ทองอิน
ย่า
แม่ย่าสมบุญโท
ย่าส
บุญโพธพ่อใหญ่สมรแพงสุภา
ม พูดหลายครับพี่น้อง
สุภา
แล้วนึกเอาเองเด้อบัดเด้อเอานึกเอา
สาธุสาธุ
ถ้าได้รับแล้ว
ถ้าได้รับแล้ว
ขอจงมีความสุข
ขอจงมีความสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
และเป็นเหตุเป็นปัจจัย
และเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้ถึงพร้อ
เป็น
ม
ผู้ถึงพร้อม
ด้วยโภคะสมบัติ
ด้วยโภคสมบัติ
บริวารสมบั
บริวารสมบัติ
ติ และนิพพานสม.